ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนสาเธอก็ไป ฉันก็ลงดีใจที่เธอ ให้ความรักความสำคัญ เก็บเอาไปนอนเพ้อแอบฝัน ว่าเรารักกันเหนือใคร แท้ที่จริง เธอนั้น ไม่เคยให้ความจริงใจ กับฉัน เลย เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะสนใจ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อย ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนสาเธอก็ไป เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทางเธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้ายามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร
จะได้ก็ครับลุงเวลา
เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสัก
ปลูก ระยะเท่าไหร่ฮะ
2 คูณ 3
ครา
2 คูณ 3แต่ถ้าปลูกอัน สมัยก่อนเคยปลูกห่างก็นั่นนะครับ ห่างก็นั่นถ้าปลูก
สมัยที่มันจะเป็นปุ๋ยนั่นนะก่อน
ครับ ปลูก3 คูณ 4ก็ครับ
3 คูณ 4
3 คูณ 4แล้วมันมีปัญหาคือ
ล่ม
มันล่ม
เวลามันห่างไว้เวลามากันเขาบอกมอหัวเนี่ย
ฮัก มันจะล่มทั้งหัวแบบนี้
เริ่มหัวเนี่ย
แต่ตั้งแต่ปลูกชิดมานี่
หัวเนี่ยมันก็ล่ม
ระยะชิดนี่บ่ค่อยล่ม2 คูณ 3เหมาะที่สุดนะครับ
แต่ตี มันก็ลงนะ
ครับมันโล่งแล้วก็ฮื้อนอดีด้วย
เพราะตอนตีหน้าแรงเนี่ย มันจะเก็บความชื้นได้กว่า
ครับ
มันถึงทำมัดนี่นะ แต่บางเกษตรบางคนก็ว่า คิดไปจะมีผลไหมตัวนี้มันมีผล
ครับ
แต่ถ้าเป็นกิมซุงนี่ไม่ได้
กิมซุงเป็นยังไงครับ
มัน เป็นห้องว่าเป็นว่าเกียร์มันหนักอะแบบว่าการ ว่าแช่เป็นห้องว่าอย่างนั้นนะ
ลำมันแข็งก็กิมซุง
เอามาแข็งตัวแล้วก็ ตัวนี้มันหนักอะตัวนี้ห้องว่า หุ่นมัน
ครับ
กิ่งของกิ่งพันธุ์มันอะมันจะเป็นทั้งนี้ขึ้นไปเลยหรอ
ครับกิ่งตั้งแต่ทั้งหลุมขึ้นไปทั้งบนเป็นกิ่งหมดเขาต้องตัดสางตลอด
หน้าอัน ตัดสางตลอด
เสียการแรงงานเสียเวลาแต่ก็ได้กิ่งพันธุ์
ตัวนี้มันจะ แล้วพอเนี่ยมันจะไปแตกเลยนะเนี่ยดูหรอ
ครับ
มันจะไปแตกเองคนเดียวบน สมัยก่อนผมปลูกห้างนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ที่นี่มันล่มผมไป
อันนี้คือแป้งก้อนที่จะตายขุยตัวนี้บ่ตาย
พัก ตัวนี้แปลงตายขุยอะคือว่านี่แบบเมล็ดมาปลูก
อ๋ออันนี้เก็บเมล็ดมาปลูก
เก็บเมล็ดมาปลูกเนี่ย นี่เราเนี่ยนะต่อมันปลูกแซมมันเนี่ยต่อมันนี่เลยนะที่ต่อที่
ที่ตายขุยก็มีก่อเก่านะครับ
แล้วนี่ต่อเก่านี่ มันถ้ามันเป็นแล้วนี่นะคือว่าปลูกแซมได้เลยเพราะมันจะมากินอาหารละ
ครับ
ไม่ถ้าเป็นขุยแล้วนะจะมากินอาหารละ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่
ตัวใหม่นะผมก็ปลูกจักใหม่เลยจักไปละ
ตัวใหม่ ล่ะคุณลุงพอฮู้ครับว่าอายุมันเนี่ยถามคนที่เขาเอาเม็ดมานี่ว่ามันสักประมาณกี่ปีฮะกว่าที่จะตายขุย
ตามที่ ไม้ตัวนี้เป็นไม้บาง
ครับ
ไม่เกิน60 ปี
อ๋อประมาณ 60 ปีนะฮะ
มัน จะน้อยกว่าพวกกิมซุงพวกหก
ครับแต่การที่ไม้มันบางบ่หนาแกนี่เหมือนกิมซุ่งนี่เวลาเขาทำตะเกียบทำไม้เสียบลูกชิ้นมันง่าย
ง่ายกว่าดีกว่า
ง่ายกว่าดีกว่าเนื้อแน่นกว่าแข็งกว่า กิมซุ่งมันลุงเคยทดลองยากกว่าครับ
กิมซุงยิง
กิมซุ่งมาจู
มาได้ถ้ายิงตะเกียบนะ
อ๋อมันเป็นจะได้ครับ อ๋อเหนียว
มันปีเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้เลยมันอ่
ครับ
อน
มันอ่อนแต่ตัวนี้ปีเดียวทำได้
ตัวนี้ปีเดียวทำได้เลย
อ๋อ
ตัวนี้ตะเกียบหน้ากับคุณลุงว่าจะปลูกหมดเลยล่ะปลูกเข้าโรงงานแล้วปลูกเป็น
ครับ ก็คืออาชีพหลักก็คือหนึ่งนอ
นอ
สองกิ่งพันธุ์
สองกิ่งพัน
สามตะเกียบ
ไม่ตัวเนี้ยไม่
ครับ
ต้นลำแก่
สรุปแล้วมีรายได้ครบปี
ครบปีเลยครับผมนี่
หมดเลยแม่ตะวอนี่นะครับ
ครับแม่ตะบอนี่เลย
แม่ตะวอก็คือดีกว่าไผ่อย่างอื่นเยอะ
ถ้าอย่างอื่นเยอะ
อย่างกิมซุ่งนี่ก็คือได้นอ
ได้นออย่างเดียว
โอเคนอขายได้
ขายได้
กิ่งพันธุ์ได้แต่ราคาถูก
ราคาถูก
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือไม้นี่ใจบ่ได้
ไม่แจ้งไปได้
ครับถึงจะเป็นพวกชีวมวลก็ราคาถูกบ่คุ้มค่าขนส่ง ครับไปทำฟืนทำอย่างนี้ก็คือบ่คุ้ม้
ตัวนี รับรองรับงานเพราะตัวนี้ มันราคา
ใจตะเกียบนี่คุณลุงเคยทำได้ผลเรียบร้อยคือตอนนี้ที่ลุงซื้อเครื่องมานี่คือทำเลย
ได้ ทำได้เลยเดี๋ยวนี้มีขายทุกวันเลยนะ
อ๋อกิโลละ15
ขายเลย
บาท
มันจะใช้ 2 ขีดไปแล้ว2
ราคาส่ง
ขีดครึ่งอ่ะ ตกโลหนึ่ง60
อ๋อ
บาท
ครับครับครับตะเกียบนะฮะ ไม่เสียบลูกชิ้น
ไม่เสียบอ่ะ
ครับผม
ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะทำไม่เสียบ
เพราะราคาดีกว่า
ราคาดีกว่าไม่เสียบ ลูกชิ้นมันจะมีไหม
ล่อแข็งดีกว่าครับแข็งดีกว่าครับเวลาเขาทำออกมานี่ไหมนี่คุณภาพของเนื้อไหมนะฮะ
แข็ง จะได้
ดีเลยแต่นะ
คือว่าดีขนาดเพราะตลาด
แสดงว่าไปขายตลาดมาแล้วแล้วก็คือตลาดยอมรับแล้ว
ขายทุกวันนี่ขายทุกวันนะ
อ๋อขายได้จริง
ขายได้จริงเลย
อ๋อโอเคแสดงว่าคุณลุงทำเห็นสำเร็จมาแล้ว
แต่ว่านี่ส่งจะชงทุกวันอะ
ครับ
ลูกค้าจะสั่ง แม่ค้านะเอาไปขายเขาไปขาย20 บาทแต่ถ้าหน้าฝน
แพ็คหนึ่งนะครับ
แพ็คหนึ่ง
อ๋อแพ็คประมาณ กี่ขีดครับ
2 ขีดครึ่ง
2 ขีดครึ่ง
ครับ
โอ้แสดงว่าลำหนึ่งนี่ได้เป็นถ้าดีดเป็นตัวเงินออกมานี่ได้หลายก็ครับ
ถ้าลำยังตกนี่นะ
ครับ
เป็นร้อยนะครับ
เป็นร้อยกว่าบาท
แต่ถ้าถึงค่าแรงงานถึงทุกอย่างนี่นะ
ครับผมแต่ก็มันก็อาศัยหลายนะครับ
มันยังขาย ครับ
อาศัยหลาย
ผมก็ตีเข้าโรงงานอย่างน้อยก็ต้อง30 บาท
อืม
อย่างน้อยลำนี่นะต้อง30 บาท
แสดงว่าทั้งสวนนี่คุณลุงมีอยู่กี่ก่อครับเนี่ย
อ๋อผมนี่มีอยู่ที่ใหญ่นี่
ประมาณ
ประมาณ4,000
4,000 ก่อในพื้นที่กี่ไร่ครับ
มัน หมดตอนนี้ที่มันใหญ่เช่นนี้ผมปลูกอยู่ประมาณ6,000 กอ 6,000 กอนี่หารว่า กอหนึ่ง ไร่หนึ่ง250 ต้นน่ะ
อ๋อไร่ 250 20กว่าไร่ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับ
ต้อง20 กว่าไร่ เต็มพื้นที่แล้วเดี๋ยวนี้
เต็มพื้นที่เลย
ที่ว่าทำนอนี่นะทำนอ
แสดงว่าคุณลุงมีโอ้โหรายได้นี่ ทั้งกิ่งพันธุ์นี่ปีแสนอยู่
เกินกว่า
เกิน
เกิน
สองถึงแล้วครับ200,000
ปีนี้ก็ประมาณ200,000 กว่าๆเนี่ย
200,000กว่ากับไม่ทำแล้วครับ
ไม่นี่ปีนี้คิดว่าที่จะทำมองไว้เนี่ยชุดแรกก็จะได้ไปเยอะ
ครับ
ที่ทำไปนะชุดนี้ก็คือว่าได้ ผมคิดว่าไม่ซีผมนับต้นแล้วนะ
ครับ
ไม่ที่ใจได้เนี่ยผมก็ประมาณ 4,000 ก่อ
4,000ก่อ
4,000 ก่อหารเราเฉลี่ยแล้ว8 เล่มละ
ครับแปดเล่มก็
8 4 3 2
800 บาทละ
30,000 กว่าเล่ม
30,000ก็เล่มละ100 บาท
มันตีเข้าโรงงานนี่ผมตี ถ้าพูด
แต่นี่หมายถึงว่าเล่มละ100 บาทนี่คือต้นทุนของเขาหมด
แบบว่าต้องเข้าโรงงานหมด
นะครับเนาะยังบ่ได้หักเตี่ย
แต่ว่าถ้าขายเข้าโรงงานนี่คือว่าแบบว่าประมาณสักตีว่าอย่างผมนี่ ไม่20 บาท
อ๋อต่อลำนะครับต่อเล่มนะ
ต่อลำ 20 บาทเข้าไป
20 บาทก็คุ้มนะครับเป็นผลพลอยได้เนาะจากนอ
คุ้มถ้า ตี30,000 กว่า
ครับ
เราคูณ 20 บาท
อืม 30,000ก็เล่มคูณ20
30,000 กว่าเล่ม
บาท โห600,000นะครับ
ได้
600,000รวมละเกือบล้านละอ้าวต่อปีแล้วยังมีนอแหมนอนี่ ประมาณต่อได้ครับที่ได้มาปีแต่ละปีนี่ถึง
ปีนี้นี่คงจะได้ หลายแสน
หลายแสนอยู่ที่คือปีนี้ลุงเก็บขายเรื่อยๆละ
ขายเลยขายมา
ราคาดีกว่าครับคุณลุง
ราคานี่มันก็อยู่ที่เดือน มีนาเนี่ยนะก็50
ครับ
บาทบะแกะนี่นะ
ครับผมบ่แกะ
ถ้าแกะก็100 บาท
อย่างเลยคือสดๆขายเลย
เลย100 บาทอยู่เมษา
โอ้ตันหนึ่ง 1,000 กิโลก็50,000ไปแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ถ้ามาพฤษภาเดี๋ยวนี้ผมขายอยู่กิโลหนึ่ง20 บาทไปเลย
ตอนนี้เพราะว่าไผ่ป่ามันออกหลายนะครับแต่เขาก็ยังมักนอนี่อยู่
ไฟป่าออก ยังกินอยู่ทุกวันก็ขาย
ยังกินอยู่เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ได้ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันไปกาดเจ้านะเพิ่งเอาลูกกาดเจ้ามาเนี่ย
จึงมาพอขายอยู่ละ
ก็พอขายใช่
มาพอขายโอ้โห
ก็ทำแบบเดี๋ยวนี้ทำหนอแบบแปรรูปบ้างแบบ
อ๋อแปรรูปถ้าราคาถูกเขาก็แปรรูปเอา
แปรรูปไป
ทำเป็นดองนะครับเป็นอัดถุง
มาถึงดองละคือว่าทำปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวทำมาแบบนอโอตี น
หนอส้มนะครับ
อวันต่อวันนี่นะ
อ๋อครับครับ
ขายวันต่อวันเลย
หน่อส้มทำวันต่อวัน
วันขายอย่างที่บ้านเนี่ยเขาไปแต่ไปประมาณ2 คืน
ครับผมก็เป็นหน่อส้มละ
เป็นหน่อส้มแล้วก็ไป ปรุงรสดีของเนี่ยแบบว่ามาขายใส่ถุงขาย10
ครับ
บาท ไปส่ง 8 บาท
ก็แสดงว่าอยู่ได้นะครับสาวไร่กับนี่บ่ต้องไปไหนละหมดปีเพราะว่ามีรายได้หมุนเวียนทั้งปี
ต้องไปไหนแล้วครับ
อือหือ ไผ่แม่ตะวอ
เพราะผมทำการเกษตรมาผมทำมาทั้งแบบที่ว่าทำการเกษตรหรอ ค้าขายอยู่กับรถมาอยู่
ครับ
แต่รายได้นี่โอ้ ผมว่าตัวนี้ไผ่ ทำไผ่ทำนอยนะต้นทุนถูกที่สุด
ครับ
ขายแพงที่
ก็ฉันเป็นแค่อีกคนที่เธอข้องเกี่ยว แต่เธอคือคนเดียวในหัวใจฉัน ความรักพาเรามาไกล ความจริงบอกใจไม่ทัน เธอมีคนใช่ก่อนฉัน รู้ทันเมื่อสายทุกอย่าง เก็บซ่อนตัวในความเหงาใต้เงาความผิด